สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้า หลังจากสงกรานต์ก็เมื่อยแอแล่ลูกสาวเราสิลงมาเก็บผักว่าซั่นจ้ะ ทักทายเพื่อนเพื่อนพี่น้องๆเนี่ย
สวัสดี
ลูกสาวลูกสาวใหญ่มามามาเก็บเพิ่นสิมาเก็บผักว่าซั่น
หาก็ตื่น
สวัสดีจ้าเนี่ยสวัสดีจ้าเพิ่นแน่ลูก
สวัสดีจ้า
พุ่นน่ะไทยภูเก็ต
หาก็ตื่น
<laughs> ตะตื่นบ่ซั่น <laughs> ว่าสิว่าสิลงมาเก็บผักบุ้งไปผัดว่าซั่นเพิ่นว่า
มาใส่
เบิ่งของผักบุ้งงามงามไหมจ้ะพี่น้อง นี่นะ แล้วเราเอาต้นใหญ่ๆ
อ๋อ
เอาต้นใหญ่ๆอย่าเอาหลายๆไปผัดซื่อๆดอก เบิ่งในผักบุ้งงามๆให้พี่น้อง ผักบุ้งยายน้องยายน้องแอปน้องอื่น งามงามพุ่นน่ะ มาเอาไปผัดซอยกันพี่น้องเอ้ยผักนะ แล้วลูกสาวเพิ่นมาลกผักบุ้งไปผัดแม่ว่าซั่นมานะงามคักว่าพี่น้อง โอ้ยเขียวอุ้มทุ่มอ่อนเอเล่ตะสะอ่อน
เอาร้านไหนย่างร้านไหนเพิ่นสั่งบ่นี่
อือ หึ
สั่งมันบ่
สั่งละเพิ่นเห็นผักบุ้งเพิ่นก็ซื้อรถนั่นล่ะ
ได้มันบ่เนี่ย
กำลังงามนะค่ะกำลังงามทุกอย่างในสวนน่ะหญ้าก็งาม ผักก็งามพี่น้องมันบ่ต้นบักฮุงเทะเลเทะเล นี่ต้นงามๆจ้ะพี่น้อง ไปทางพูนมันบุบกทั่วฝักยาวค่ะพี่น้องจ้ากำลังงาม พาพี่พาน้องมาชมสวนเนาะจ้ะหลังจากเอิ้น เล่นสงกรานต์ สองมือสามมือจนเมื่อยแอแล่ ฝนตกใส่กระเขียวอุ้มทุ่มขึ้นพี่น้องมึงเนี่ย เออกำลังงามผักก็ได้ อ่าคลิปนี้ซ้ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้า